บทที่ 14 เชี่ยเด็กคนนี้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการเสนอตัวรับภารกิจของหลินเยียน สายตาของเหล่าโจและคนอื่นๆก็แปลกประหลาดไม่ต่างกัน ปากของเขาเผยออกชั่วขณะนั้นก็ลืมไปสนิทว่าจะพูดว่าอย่างไร ทั้งตัวมีสมองเพียงส่วนเดียวที่ทำงานตามสัญชาตญาณ เขาเพิ่งจะคำนวณเงินใช่ไหมนั่น เขาแค่คิดจะให้ส่วนแบ่งนักร้อง 0.5 ส่วน นักร้องดังย่อมไม่ได้แบ่งอัตราส่วนเท่านี้แน่ 0.5 ส่วนใน2ส่วนนี้เป็นราคาตามแบบฉบับของผู้ช่วยงาน โดยทั่วไปมีแค่นักร้องไม่ดังหรือไม่ก็เด็กใหม่เท่านั้นแหละที่จะยินดีร้องเพลงที่ส่วนแบ่งน้อยนิดขนาดนี้ ไม่สิไม่สิ ฉันกำลังคิดอะไรอยู่วะเนี่ย เหล่าโจพยายามควบคุมความคิดฟุ้งซ่านและมุมปากของตนซึ่งกระตุกน้อยๆ เขากระแอมครั้งหนึ่งขบคิดหาคำพูด คือว่าคนหนุ่มไฟแรงเป็นเรื่องที่ดีแต่ออเดอร์นี้ของพวกเราไม่ใช่สิ่งที่เด็กใหม่ทั่วไปจะรับมือได้ หลินเยียนแน่นอนว่านายเองก็ไม่ใช่เด็กใหม่ธรรมดาแต่พวกเราก็ยังต้องระดมความคิดกันก่อน เอางี้ใน1 เดือนนี้นายส่ง demo มาให้ฉันก่อน คนอื่นๆในชั้น10ก็เหมือนกัน ทุกคนจำเป็นต้องส่ง demo ให้ฉันคนละ1เพลง จะทำลายความกระตือรือร้นของหลินเยียนไม่ได้ ในสถานการณ์ที่ทุกคนพากันเงียบเป็นเป่าสากหลินเยียนยังสามารถออกตัวรับภารกิจซึ่งระดับความยากสูงของแผนกประพันธ์เพลงได้ นี่เป็นสิ่งที่สมควรได้รับกำลังใจดังนั้นไม่ว่าอย่างไรเหล่าโจก็กล่าวถ้อยคำติเตียนไม่ออก ส่วนบทสนทนาของหลินเยียนในกลุ่มแชทใหญ่เหล่าโจต้องเห็นอยู่แล้ว แต่จะให้ตำหนิหลินเยียนเพราะเรื่องนี้ก็คงไม่ได้ นั่นเพราะเหล่าโจคุ้นเคยกับเหล่าพ่อเพลงในบริษัทดี คนระดับพ่อเพลงทุกคนต่างก็มีนิสัยแปลกพิลึกกันทั้งนั้น อย่างเช่นเจิ้งจิงคนนี้เห็นชัดๆว่าเป็นนักแต่งเพลงฝีมือระดับพ่อเพลง แต่ปกติแล้วไม่ได้แต่งเพลงสักเท่าไหร่หรอกกลับชื่นชอบการวาดภาพเป็นชีวิตจิตใจ แถมยังจ่ายเงินจัดนิทรรศการภาพวาดของตนเองอีกด้วย ราวกับว่าการแต่งเพลงเป็นแค่งานเสริมของเธอ แม้หลินเยียนจะไม่ใช่พ่อเพลงแต่จากบุคลิกและนิสัยที่แสดงออกมาจนถึงตอนนี้ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับบรรดาพ่อเพลง ฉะนั้นเหล่าโจจึงไม่ได้แปลกใจสักเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าที่เด็กใหม่ซึ่งไม่วางไพ่ตามปกติหนำซ้ำนิสัยยังคล้ายคลึงกับเหล่าพ่อเพลงนั้น กระตือรือร้นถึงขนาดนี้เป็นเพราะตื่นเต้นกับผลงานของเขาหรือเป็นเพราะตื่นตัวกับเงิน5 ล้านกัน ทำไมคิดแล้วมันก็ยิ่งตะหงิดใจ แน่นอนล่ะแม้ว่าการประพันธ์เพลงจะเป็นศิลปะ แต่สุดท้ายแล้วคนส่วนมากก็ทำงานไปเพื่อเงินจุดนี้ย่อมเข้าใจได้ แต่ทว่า เรื่องที่หลินเยียนหยิบเครื่องคิดเลขมาคำนวณส่วนแบ่งกลางห้องประชุมนั้น น่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของแผนกประพันธ์เพลงในสตาร์ไลท์ ไม่ใช่แค่เหล่าโจว ในตอนนั้นคนทั้งห้องประชุมต่างมีคำพูดอยู่เต็มสมองไปหมดแต่กลับไม่รู้ว่าจะเริ่มค่อนแคะจากตรงไหน โดยเฉพาะอูหยงและเจิ้งหานซึ่งนั่งขนาบซ้ายขวาของหลินเยียนสีหน้ายิ่งสับสนเข้าไปใหญ่ เมื่อนึกถึงวิธีการพูดของหลินเยียนกับเจิ้งจิงในกลุ่มแชทใหญ่วันนี้ในที่สุดทุกคนก็ได้ข้อสรุป เซียนอวีเป็นอัจฉริยะวัยละอ่อน เป็นคนเด๋อเด๋อดาดา เมื่อคิดได้เช่นนี้หลินเยียนก็ดูเหมือนจะกลายเป็นคนน่ารักขึ้นมา อย่างน้อยเขาก็จริงใจ พอทุกคนนึกถึงตรงนี้ก็ค่อยๆหัวเราะออกมา บรรยากาศของห้องประชุมจึงผ่อนคลายลงเรื่อยๆถึงขั้นมีคนหยอกเอินกับหลินเยียน ได้โบนัสแล้วอย่าลืมเลี้ยงกาแฟทุกคนด้วยนะ ครับ หลินเยียนลังเลอยู่พักใหญ่ก่อนจะตอบรับ เสียงหัวเราะครืนของทุกคนก็พลันครึกครื้นกว่าเดิม ไร้ซึ่งเสียงหัวเราะเย้ยหยันกลับกันเสียงหัวเราะของทุกคนแฝงไปด้วยความเป็นมิตร โดยเฉพาะสมาชิกผู้หญิงซึ่งสีหน้าเต็มไปด้วยความเอ็นดู ใครให้หลินเยียนเป็นแค่นักศึกษาปี2กันล่ะ แถมยังเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งซะด้วย แต่ว่าเล่นก็ส่วนเล่นหยอกล้อก็ส่วนหยอกล้อ ไม่มีใครคิดว่าหลินเยเวียนจะได้ออเดอร์นี้จริงๆหรอก นักแต่งเพลงมือทองของชั้น10ยังไม่ได้งานนี้หลินเยียนเป็นเด็กใหม่ที่เรียนวิชาพื้นฐานปี2จะได้งานเหรอ อย่าล้อเล่นไปหน่อยเลย ในห้องประชุมแห่งนี้ไม่มีใครปฏิเสธว่าผู้ประพันธ์เพลงชีวิตดั่งมวลพกายามคิมหันนั้นยอดเยี่ยม ทว่านักแต่งเพลงมือทอง10กว่าคนซึ่งถูกตีเพลงกลับมานั้น แต่ละคนไม่ได้มีเพลงดีๆภายใต้ชื่อของตนแค่เพลงเดียว นอกจากนั้นในรายชื่อเพลงโดดเด่นของพวกเขาแล้ว หากสุ่มเลือกมาสักหนึ่งเพลงผลงานก็ไม่ได้ไปกว่าชีวิตดั่งมวลพกายามคิมหันเลย ไม่อย่างนั้นจะคู่ควรกับการเป็นมือทองของบริษัทเหรอ หลินเยียนไม่รู้ความคิดของคนอื่นๆตอนนี้ในสมองของเขามีแต่เงิน5 ล้าน ถึงแม้ว่าเงิน5 ล้านเขาจะได้ส่วนแบ่งแค่ 1.5 ส่วนเท่านั้น หลังจากเลิกประชุม หลินเยียนไม่ได้ออกจากห้องประชุมทันที แต่กลับเอ่ยถามเหล่าโจซึ่งกำลังเก็บของอยู่ว่า หัวหน้าผมจะหานักร้องได้ที่ไหนเหรอครับ นักร้อง เหล่าโจขมวดคิ้วตอบ นายไม่ได้จะรับออเดอร์นี้ของชีโจหรอกเหรืองั้นภารกิจสำคัญตอนนี้ของนายก็คือเขียนเพลง เขียนเพลงดีๆออกมาแล้วค่อยไปหานักร้อง ถ้าเพลงที่เขียนออกมาไม่เข้าทีนายหานักร้องไปตอนนี้จะไปมีความหมายอะไร เหล่าโจไม่ได้ตั้งความหวังเรื่องที่หลินเยียนจะเขียนเพลงดีๆออกมา แต่สำหรับขั้นตอนการสร้างสรรค์ผลงานพื้นฐานเขาหวังว่าหลินเยียนจะเข้าใจ อย่างไรเสียเขาก็คาดหวังกับหลินเยียน เพราะว่าหลินเยียนเขียนเพลงชีวิตดั่งมวลพกายามคิมหันออกมาได้ ดูจากพรสวรรค์แล้วนับว่ายังมีพื้นที่ให้พัฒนาอีกมากโข ไม่อย่างนั้นเขาจะประจบขอคนจากเจ้าจะเหวียมาทำไม งั้นถ้าเขียนเสร็จแล้วผมจะหานักร้องได้ยังไงครับ หลินเยียนทำได้เพียงถอยมาก่อนจะให้เขาบอกไปว่าผมเขียนเพลงเสร็จแล้วก็คงไม่ได้หล่ะมั้ง ถ้าเป็นอย่างนั้นก็น่าสงสัยไปสักหน่อย เหล่าโจเงียบไป จะหานักร้องมาร่วมงานปกติแล้วต้องไปแจ้งกับทางแผนกศิลปิน กรอกแบบฟอร์มก็ได้แล้วถ้าจะหานักร้องเบอร์ใหญ่ของบริษัท นายก็ต้องลงทะเบียนล่วงหน้าสักระยะจากนั้นฉันก็จะไปแจ้งกับทางนั้นเอง หลินเยียนพยักหน้า เหล่าโจคล้ายกับว่าจะฉุกคิดบางอย่างออกตบหน้าผากตนเองพลางพูดว่า เกือบลืมว่านายสนิทกับเจ้าเจวีย เดี๋ยวเรื่องออเดอร์ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร ถ้านายอยากปล่อยเพลงจริงๆไปบอกเจ้าเจวียก็ได้แล้ว เธอเป็นคนดูแลนักร้องทั้งหมดของบริษัทหน้า แน่นอนว่าเพลงของนายจะต้องผ่านการตรวจสอบของบริษัทว่าคุ้มค่าที่จะปล่อยไปซะก่อน อ้อ หลินเยียนพยักหน้าหงึกๆเขาออกมาจากห้องประชุมกลับไปยังที่นั่งของตนก่อนจะโทรศัพท์ไปหาเจ้าเจวียสอบถามเรื่องหานักร้อง หานักร้อง เจ้าเจเวียยิ้มเอ่ย นึกไม่ถึงว่าเธอจะผลิตผลงานเก่งขนาดนี้ไม่ทันไรก็มีผลงานใหม่แล้ว ได้บอกมา เธอหานักร้องแบบไหนอยู่ ผมจะหา เจ้าเจวียตัดบทหลินเยียน ช่างเถอะฉันจะส่งข้อมูลกับไฟล์เสียงของนักร้องหน้าใหม่ในบริษัทที่ช่วงนี้ไม่มีงาน ไปในอีเมลเธอก็แล้วกัน จากความเข้าใจเรื่องเสียงของเธอก็น่าจะหานักร้องที่ตัวเองต้องการได้ ถ้าหาได้แล้วเรื่องที่เหลือฉันจัดการเองส่วนเรื่องนักร้องแถวหน้า นักร้องแถวหน้าทำไมเหรอครับ นักร้องแถวหน้ามีข้อเรียกร้องเรื่องเพลงสูงมาก สูงขนาดไหนครับ พูดอย่างนี้ก็แล้วกันนอกเสียจากว่าเพลงที่เธอเขียนออกมาแตะถึงระดับเดียวกับชีวิตดั่งมวลพกายามคิมหันพวกเขาก็มักจะไม่รับพิจารณา โดยทั่วไปแล้วนักร้องแถวหน้าจะมาเอาเพลงจากนักแต่งเพลงมือทองของบริษัท ยังไงก็เป็นถึงนักร้องแถวหน้าใช่ไหมล่ะ ส่วนแบ่งก็จะไม่ใช่อัตราส่วนเดียวกับนักร้องแถวสองลงไป แววตาของหลินเยียนระแวงขึ้นมาส่วนแบ่ง เจ้าเจวียยิ้มตอบ เธอคงไม่ได้คิดว่านักร้องทุกคนจะได้ส่วนแบ่ง 0.5 ใน 2 ส่วนหรอกใช่ไหม นี่มันราคาของนักร้องตัวเล็กๆนักร้องที่ค่าตัวแพงๆส่วนแบ่งก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย แทบจะเท่ากับคนแต่งเพลงเลยแล้วส่วนแบ่งของนักร้องตัวท็อปถึงขั้น 1.5 ใน 2 ส่วน อีก 0.5 ที่เหลือถึงจะเป็นของนักแต่งเพลง ผมอยากได้ผู้ช่วยงานครับ ความคิดของหลินเยียนพลันกระจ่างในทันใด เจ้าจะเหวียหลุดหัวเราะลั่น ตอนนี้เธอถูกพวกแผนกประพันธ์เพลงพาเสียคนแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าใครไปเรียกนักร้องแถวสองลงไปของแผนกศิลปินเราว่าเป็นผู้ช่วยงาน เห็นภาพชัดดีจริงๆแต่ฉันต้องเตือนเธอไว้ก่อนนะว่าเพลงพวกนี้ นักร้องเบอร์เล็กอาจคุมไม่อยู่ ต่อไปถ้าเธอไปได้ไกลแล้วอย่าเลือกที่จะไม่ร่วมงานกับนักร้องเบอร์ต้นๆเพียงเพราะเรื่องของส่วนแบ่ง ครับ หลินเยียนพูดขอบคุณครับพี่เจ้า เจ้าจะเหวียตอบไม่ต้องขอบคุณวางละ หลังจากนั้นไม่กี่นาทีหลินเยียนก็ได้รับไฟล์เสียงมากมายในอีเมล เป็นข้อมูลและเสียงของนักร้องทั้งหมด106คนพอดิบพอดี เริ่มงานได้ หลินเยียนสวมหูฟังไล่ฟังไฟล์เสียงของนักร้องทั้ง106คนนี้ เพลงปลายักษ์ที่หลินเยียนจะปล่อยในครั้งนี้ไม่ใช่ว่าเลือกใครก็ได้มาแล้วจะร้องเพราะ ไม่เหมือนกับชีวิตดั่งมวลพกายามคิมหัน อย่างน้อยก็อาจไม่ใช่กับซุนเย่าหัว อย่างไรซะก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นโจเซินได้อธิบายโจเซินนักร้องต้นฉบับของเพลงปลายักษ์จุดเด่นคือเป็นนักร้องชายที่มีเสียงสูง หลินเยียนไม่มั่นใจว่าเขาจะหานักร้องที่มีเสียงแบบนี้ได้ทันทีเขาจึงจำเป็นต้องหาตัวเลือกไว้ล่วงหน้า ถ้าหากหาไม่ได้จริงๆเขาก็มีแผนสำรอง นั่นก็คือหานักร้องผู้หญิงสักคนซึ่งมีโทนเสียงใกล้เคียงกับต้นฉบับและเพิ่มเทคนิคเข้าไปเสริมเล็กน้อย นี่มัน sound engineer ค่าตัวหลักล้านชัดๆดูเอาไว้ซะ